สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง He of Family นะฮะ นี่ก็ จากจุดพันนานะครับ ผมก็ มาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะฮะ ในตัวอำเภอสว่างแดนดินนะครับผม เราจะพาพี่ๆน้องๆ FC มาดูบรรยากาศนะครับ <coughs> นี่นะฮะ บรรยากาศดีไหมฮะ ดูนะฮะมีช้างด้วย โอ้เขามีการ นั่งช้างขี่ช้างด้วยนะครับ วิวดีมากครับ บรรยากาศดีมากๆ อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับผม นี่แล้วก็มาสั่งนะฮะ ย้อนแสง เอาอะไรพี่ เอาอะไร อันนี้พี่มานานะฮะ พี่มานาจะกินอะไร
อ่า
ดูตรงนี้ก็ได้พี่ปวดคอ
เสียเลี้ยงใช่ไหมเสียเลี้ยงใช่ไหม
เดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยง นี่บรรยากาศภายในร้านนะฮะคิคุอโนเนะนะครับ
เอา มาบ่อยไหมครับเสี่ยอ๊อดที่นี่
มาครั้งนี้ครั้งที่ สี่ครับพี่
ครั้งที่สี่แล้ว มาครั้งแรกกับใครครับ
มากับลูกกับเมียพี่
โอ้
ครั้งที่สองก็ลูกกับเมียพี่
อ๋อ
ครั้งที่สามก็มากับลูกกับเมียพี่
อ๋อไม่ได้มาคนเดียวเลยเนาะ
ครั้งที่สี่มากับพี่นี่แหละ
อ๋อคิดว่ามาแบบมาคนเดียวมาอะไร
โอ้ยมาไม่ได้มาไม่ได้ไม่มีเวลามา อันนี้พาพี่มาเฉย
ต้องมา อ๋อ
พาพี่มาดูบรรยากาศของเมืองสว่างแดนดินเป็นยังไง นะฮะ นี่นะฮะที่นี่บรรยากาศดีอันนี้ผมก็สั่งน้ำ อะไรนะมะนาวนี่แหละมากินนะครับ เดี๋ยวให้พี่มานาดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมแพนกล้องบ้าง
ก็มาครับเสี่ยอ๊อดก็นี่แหละครับก็ให้เสี่ยอ๊อดเลี้ยงไปก่อนตรงนี้แอดมานากระเป๋าน้อยกระเป๋าบางนะ เมื่อวานโทรไปขอตังค์อยู่
นี่นะฮะ บรรยากาศนะครับผม เดินได้พี่เดินได้
ปล่อยบ้างว่าจะได้ เดี๋ยวตัวตัดออก เดี๋ยวจะหาว่า
<coughs> โอ้เขาทำนาด้วยนะฮะตรงนี้
โอ้ย
บรรยากาศดีนะครับโอ้เหมือนเราเดินบนสะพานอะไรนะ สะพานรักสารสิน เสียงกบเสียงเขียดด้วยนะครับ สาวๆก็เยอะนะวันนี้มาเป็นคู่เป็นคู่เลย คิดถึงลูกกับเมียเลยนะเนี่ย พาลูกกับเมียมา ดูฮะเขาทำดีนะฮะ ที่นี่นะเป็นบันไดนะครับทีนี้สูงมากดู น้องๆนั่งทานข้าวกันนะฮะ ไปตรงนู้นนะฮะ นี่ก็เป็นโรงครัวของเขานะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีตรงนี้ นะฮะ อยากเดินไปอยู่นะครับแต่กลัวเหนื่อยจังเลย คนเยอะนะฮะ พี่ โอ้โหบรรยากาศนะฮะ เขาปลูกข้าวด้วยนะครับผม ลมพัดบ่อยๆนะฮะ เย็นดีนะฮะ นี่น้องๆเขาก็ถ่ายรูปกันนะครับก็คือเป็นแลนด์มาร์คนะครับถ่ายรูป วิวสวยงามครับทางนี้ เหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยแล้วลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกเหนื่อยแล้วครับเดินเหนื่อยแล้วครับ
บ๊ายบายหน่อยเลย
<laughs> บ๊ายบายครับผม ลง YouTube ช่องครับผม นี่นะฮะบรรยากาศดีมากนะครับผม วิวดีฮะวิวดีบรรยากาศดี โอ้ผู้สาวกินเบียร์ นะฮะบรรยากาศ สวยงามนะฮะ ทำได้ดีมากเลย
โอเคไหม
แล้วก็มีจุดแลนด์มาร์คนะฮะที่เป็นถ่ายรูปกับหมีนะครับผม แล้วก็จะมีดาดฟ้าอีกที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ตอนนี้พี่มานาก็ตามมานะฮะ เดินบรรยากาศโอ้ ถึงแล้วฮะถึงจุดบันไดแล้ว นี่นะฮะ เป็นวิวดาดฟ้าอีกที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเดินนะฮะ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดกันนะฮะ อุ้ย ขึ้นมาแล้วนะฮะขึ้นมาแล้ว ดูเป็นอย่างนี้นะฮะ ดู <laughs> ใช่ใช่พี่ ชมวิวข้างบนอีกด้านนะฮะ เย็นเย็นพี่เย็นลมเย็นมาก ตอนนี้ก็เย็นนะฮะอากาศเย็นมาก บรรยากาศก็สุดยอดครับ มีที่นั่งนะฮะ โอ้ นั่งดื่มตอนเย็นน่าจะ สนุกครับ บรรยากาศนะครับผมอ๋อมันนี่มีบันไดลงอีกข้างด้วย อ๋อนี่มีบันไดลงอีกนะ พี่มานาครับ แกชอบมากเลย
เป็นท้องไร่ท้องนาจริงๆสวยงามมาก
นี่ครับก็เป็นวันหยุดนะครับทุกคนก็พาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ บรรยากาศดีนะฮะ นี่ก็ไม่ไกลจากทุ่งนานะ ประมาณ60 กิโลเหมือนกัน
เสียออส
ใช่ไม่ไกลประมาณ60 กิโลครับพี่ เส้นเดียวกับที่เรามาเมืองพันนาบุรีเมื่อกี้
ท้องฟ้าสวยงามครับทุกคน
นะฮะใครอยากมาแวะชมมาเที่ยวนะฮะ จังหวัดสกลนครยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
บริเวณรอบนอกก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้าน
ไม่ต้องกลัวนะครับสกลนครไม่ได้กินหมาทุกคนนะฮะกินเป็นบางคนพี่มานากินไหม
ไป ฮะ
พี่มานากินไหม
กินอะไร
อ๋อสกลนครกินหมาเลย ผมไม่ได้กินนะพี่
อ๋อ เขาไม่กินแล้ว
เขากินนะมันกินเป็นบางคนนะพี่
เป็นป่าสงวน
ผมไม่ได้กินเลยนะ
เป็นป่าสงวนตัวก็เป็นสัตว์สงวนเนี่ย
เออ เอานะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแก้วขวัญคาเฟ่นะครับผม
โอ้เวลาเสิร์ฟอาหารเขาเอาจักรยานเสิร์ฟแบบ
ก็ ใช่จักรยานเสิร์ฟพี่
ปั่นจักรยานเสิร์ฟไปนะ
อย่าลืม FC ทุกท่านนะครับ กดติดตามกด
สุดยอดเลย
Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม
เอ้าทำไมเสี่ยบอย